เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO U ห้า ห้า จี ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon หกเก้าห้า พร้อมระบบเสียง Hi-Res ขายแล้วที่จีนในราคาเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาท ล่าสุดทาง Oppo ประเทศจีน ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO U ห้า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย iQOO U ห้า เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลาง มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ Snapdragon หกเก้าห้า บนระบบปฏิบัติการ Origin โอ เอส Ocean เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก Android สิบสอง ให้แรมขนาดสูงสุด แปด กิก พร้อมเทคโนโลยี Memory Fusion สองจุดศูนย์ ทำให้เพิ่มแรมเสมือนได้อีกสูงสุดถึง สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่มความจำภายนอกด้วย microSD card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังเป็นแบบคู่ โดยที่เป็นกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด สองล้านพิกเซล มีโหมดถ่ายภาพกลางคืน Super Night Screen ให้ใช้งานทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ยกเว้นรุ่นแรม สี่ กิก ที่ไม่มีโหมดนี้นะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบเสียง Hi-Res มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยครับ ให้แบตเตอรี่ไว้ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ พร้อมระบบระบายความร้อน ห้า ชั้น สมาร์ทโฟน iQOO U ห้า มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หกพันแปดร้อย บาท รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ